วันนี้ทางร้านเรามารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เป็นลวดเชื่อม MIG แบบไม่ใช้แก๊สยี่ห้อ STR นะครับผม มีขนาดไซส์ 0.8 และก็ 1.0 นะครับ น้ำหนักขนาด 1 กิโล ตัวสีส้มเลยนะครับ ลวดตัวนี้สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กและสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางคลิปเราจะมีรีวิวให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับ 1 กิโลเต็มนะครับผมตัวนี้ แล้วคุณลูกค้าก็จะถามมาเยอะนะครับว่า 1 กิโลความยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราไปวัดกันดูเลยนะครับว่ายาวเท่าไหร่นะครับผม แต่รับรองตัวนี้ 1 โลเต็มลวดเต็มไม่ลดเกรดแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อเข้าตู้ MIG ลวดสีส้มนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานกันเลยครับ ทดสอบเชื่อมเหล็กก่อนนะครับ เหล็ก 1 มิลนะครับผม นี่นะครับ เชื่อมเดินแนวเลยนะครับ ไม่มีทะลุ พอครับผม นะครับ รอยเชื่อมสวยเลยครับ อันนี้ทดสอบเชื่อมสแตนเลสนะครับผม นี่นะครับ พอครับผม เดี๋ยวลองเคาะดูนะฮะว่าติดไหม เชื่อมติดนะครับผม นี่นะครับ สาย MIG อยู่นี่ เราใช้ลวดตัวนี้เชื่อมนะครับผม นี่นะครับ หลังจากเชื่อมเสร็จเราก็ไปเจียแต่งรอยเชื่อม แล้วก็ใช้ไขปลาวาฬขัดนะครับ รอยเชื่อมก็จะเงาสวยเลยนะครับผม นี่นะครับ ลวดเชื่อม MIG นะครับผม เชื่อมได้ทั้งเหล็กและสแตนเลสนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ตู้เชื่อม MIG ของโกลเด้นพระเอกของเราในการเชื่อมครั้งนี้ ทางร้านเราก็มีขายนะครับ ถ้าสนใจซื้อก็ไม่แพงนะครับผม เดี๋ยวมาต่อเลยนะครับ คุณลูกค้าถามกันเยอะนะครับว่าลวด 1 กิโลกรัมเนี่ยจะยาวกี่เมตร เดี๋ยวไปวัดกันดูเลยนะครับว่ายาวกี่เมตร หลังจากที่คลายลวดเชื่อม MIG STR หมดม้วนนะครับผม แล้วก็ให้คนเดินลากไปนู่นเลยนะครับ จะเป็นคนเสื้อดำยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ความยาวของลวดนะครับ ตัวนี้ไม่ลดเกรดน่าจะยาวประมาณถึง 300 เมตรเลยนะครับ ใช้กันจนลืมเลย เดี๋ยวผมจะซูมภาพไปให้ดูเลยนะครับ ค่อยๆซูมไปนะครับผม นะครับ ตรงคนเสื้อดำยืนอยู่นะครับ สังเกตดีๆตรงพุ่มหญ้านะครับ จะเห็นคนเสื้อดำยืนอยู่ คือยาวมากเลยนะครับ ตัวนี้ของเราไม่ลดเกรดเลยนะครับ ใช้กันจนลืมเลยนะครับ ลวดม้วนเดียวยาวประมาณ 300 เมตรเลยนะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ